เห็นถ้าดูภาพรวมเนี่ยพอไปเทียบกับช่วงไตรมาสสองก็ต้องถือว่าปริมาณการผลิตไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะจากตัวโครงการพลังงานน้ำเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ คืออย่างมีนัยสำคัญขณะเดียวกันเนี่ยการ ซี โอ ดี เต็มรูปแบบของโครงการมอนซูนก็จะเป็นส่วนช่วยทำให้ผลประกอบการทั้งปีนั้นมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้แล้วก็ช่วงปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นการรับรู้นะเข้ามาเต็มตลอดทั้งปีด้วยฟากนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ Globex นะครับก็มีการคาดการณ์กำไรปกติในช่วงไตรมาสสามของ BCPG จะอยู่ที่เจ็ดร้อยล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากไตรมาสก่อนหน้าโดยได้รับแรงหนุนมาจากส่วนแบ่งกำไรนะครับจากโรงไฟฟ้าในสหรัฐ จำนวนเจ็ดร้อยล้านบาทรวมถึงกำไรจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำและพลังงานลมในสปป.ลาวอีกสามร้อยล้านบาทแล้วก็ยังมีกำไรจากโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อีกห้าสิบล้านบาทนะครับก็คงคำแนะนำซื้อให้ราคาเป้าหมายไว้ที่สิบสองบาทต่อหุ้นครับ
นะครับถ้าไปดูในแง่ของราคาหุ้นของ BCPG ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าอาจจะมีเริ่มมีการปรับตัวขึ้นมานะครับอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับมีปรับขึ้นมาแล้วก็พักลงไปแล้วก็ปรับขึ้นมาแต่ถ้าดูจากราคาเป้าหมาย สิบสอง บาทเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันแม้ว่าขึ้นมาพอสมควรนะครับก็ยังพอมีอัพไซด์อยู่พอสมควรนะครับและที่สำคัญคือถ้าไปดูในแง่ของตัวเลขสำคัญการเงินเนี่ย พี บี วี นะครับปรากฏว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ เท่าก็ยังถือว่าต่ำกว่าในแง่ของ Book Value นะครับและที่สำคัญคือมี Dividend Yield นะครับโดยเฉลี่ยประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาอาจจะปรับเพิ่มขึ้นแต่ Yield ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับในแง่ของ BCPG ณตอนนี้นะครับ